สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนแบตรถเองง่ายๆนะครับ
เป็นรถยนต์รุ่นอะไรคะ
เป็น Honda City ครับ
อ่า
สองพันสิบสองครับอันนี้แบตแบตมันเสื่อมแล้ว
อืม
แบตมันบวมนะ นี่ครับเป็นแบตลูกเก่านะแบตมันเสื่อมนะครับ มันชาร์จไงก็ไม่เข้าแล้ว
อืมฮึ
เราก็เลยซื้อลูกใหม่มา
อันนี้ลูก
เดี๋ยวเราไปหน้ารถกันเลยนะครับ อันนี้เราก็ดูขั้วนะครับ
อืมวิธีดูขั้ว
ครับ ดูขั้วสีแดงครับเป็นขั้วบวก
อือฮึ
จะอยู่ฝั่งซ้าย สีดำเป็นขั้วลบจะอยู่ฝั่งขวา
ไหนสีดำคะ
เราก็ นี่ไงเนี่ย
อ่าอันนี้คือสีดำ
ที่มันเข้าโครงรถ คือขั้วลบ
อืม
เราก็หันแบตที่มันเป็นขั้วบวกขั้วลบให้เข้าตำแหน่งอันนี้ขั้วบวกนะครับ
อืม
นี่ขั้วลบเราก็จะหันเข้าตำแหน่งขั้วบวกมันมีเครื่องหมายบวกอยู่ครับขั้วบวกอันนี้ขั้วลบ เราก็ใส่ให้มันโดนตำแหน่งเดิม เอาครับ นี้เราก็ทำการยึดเข้าตำแหน่งนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีประแจดีก็ใช้ได้นะครับผมไม่มีครับใช้ครีม
พูดดังๆหน่อยนิดนึงขอเสียงดังๆหน่อย อันนี้เราจะทำอะไร
แล้วก็ทำการขันเข้าขั้วนะครับเอาให้แน่นเลยนะครับ ละเอียดขนาดไหนอีกวะงง อืมอันนี้ขั้วลบนี่ ชึบ มันเข้าแล้ว เราก็ทำการหมุน เนาะ
ไม่ถนัดปะ
ถนัด
อืม
นี่เราก็ทำการยึด ลูกแบตไว้กับรถนะครับ หาล็อกก่อนหลุด
อ๋อมันต้องเข้าล็อกเดิม
อืม ครับอันนี้เราก็ยึด
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยครับอันนี้เราก็เอาเข้าล็อกตำแหน่งเดิมครับ
อืม
เราก็ทำการยึด แบตกับตัวรถ เจยหลุด
เปลี่ยนแบตเองแบบง่ายๆนะคะก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นิดหนึ่งสำหรับค่าเปลี่ยนร้อยสองร้อยเนาะ
เปลี่ยนแบตเองครับ อืม ใช่
ถ้าใครทำเองได้ก็ทำนะคะ
ใส่แค่ให้ถูกตำแหน่งมันแค่นั้นนะครับบวกลบจะไปสลับตำแหน่งแค่นั้น
สัตว์ใส่ไม่ถูกวิธีนี่มีสิทธิ์ระเบิดไหมคะ
ก็ระบบรวนหมดแล้ว
อ๋อถ้าเกิดใส่ไม่ถูกก็จะทำให้ระบบรถรวน
แล้วก็มาเช็คดูว่า มีการขยับอะไรหรือเปล่า
อืมเช็คดูว่าตรงไหนหลวมตรงไหนอะไรไหมนะคะ
อืม
ต้องขันให้แน่นที่สุดเลยใช่ไหมคะวิธีขัน
เราตึงตึงมือครับ
เอาพอตึงมือเดี๋ยวแกะแบตหมดหลายปีต่อไปนี่แกะออกไม่ได้ยากอีก
โอเคครับอันนี้ก็เรียบร้อยครับ
อืม
ที่เหลือแล้วก็ไปบิดกุญแจแล้วตั้งเวลาใหม่ครับ
อืม
โอเคครับ
เสร็จเรียบร้อย
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นการเปลี่ยนแบตเองแบบง่ายๆนะครับ
เสร็จเรียบร้อย อืม
เพียงแค่ ใส่ให้ถูกขั้วครับบวกคือบวกลบคือลบนะครับสิ่งสำคัญคือตัวนี้แหละครับ
อืม อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ